ครั้งหนึ่งนะครับผมเคยมีประสบการณ์ roadtrip กับกลุ่มรถซิ่งในอเมริกา ผมได้ไปร่วมกลุ่มกับ Final Form นะครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับพวกเราก็ได้ขึ้นเทรลเลอร์เพื่อจะนำรถไปโชว์ในงาน Seven Stock นะครับ ซึ่งงานจะจัดที่แคลิฟอร์เนีย แต่แล้วนะครับหลังจากที่เราออกเดินทางกันได้ไม่ไกล ก็เกิดปัญหาขึ้นจนได้
มาแล้ว ต้องปลดล็อกให้ได้ครับ
หลังจากที่เปิดประตูรถกันได้แล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะซ่อมล้อกันต่อสรุปแล้วคิดว่าน่าจะเป็นที่ลูกปืนล้อแตกนะครับ ดีไม่เป็นอะไรนะครับ ก็ต้องทำสดๆกันข้างถนนแบบนี้เลยนะครับ
พักรถเสียนี่อยู่ๆเรามาเจออุบัติเหตุไฟไหม้กลางถนน New Mexico New Mexico ผมทั้งหมดในการออกมาจากฮิวสตันนะครับ สามสิบสี่ ชั่วโมง โอ้โห เดินทางโหดมากครับ เป็น roadtrip ที่แบบโหดมาก คืออันนี้รวมที่รถเราพังด้วยนะครับ